หน่อยนะ เดี๋ยวได้กินยา ไม่อยากกินก็ต้องป้อนกันนะ ไม่ได้บังคับนะ แต่พยายามให้กินหน่อย ยามันเปรียบเสมือนยาหม้อใหญ่ใช่ไหมเล่า ใช่ไหม
ไหนอะ
เนี่ย ยามันเปรียบเสมือนยาหม้อใหญ่ใช่ไหม ไอ้ข้าวเนี่ย กินข้าวอ่ะ มันเปรียบเสมือนยาหม้อใหญ่
เออ
เออ ยายจะไม่ยอมกินทุกคน บอกไม่หิว ไม่อยากกลืน ฉันก็พยายามให้กินหน่อยเนาะ ไม่ได้บังคับ แต่ว่าฝืนให้กินหน่อยนึง เดี๋ยวจะได้กินยา จะได้มีเรี่ยวมีแรง FC เขาก็อยากจะฟังเสียงนักร้องแย่แล้ว หิมเลเลเนี่ย อร่อยไหมแล้ว มีคนป้อนเงี้ย ฮะ อร่อยเหรอ โอ้โห จะต้องป้อนกันอย่างงี้ซะเลยซะมั้ง ให้กินเองไม่ยอมกินซะแล้วอะ พี่ดอกไม้
พอก่อนมั้ง
ฮะ
พอก่อน
โอ้โห เพิ่งได้สองสามคำเองนะ กินนิดหน่อยสิ รองท้องได้กินยา กินเข้าไปมันได้มีแรง จะพอแล้วเหรอ ตักมาหน่อยเดียวแค่นั้นเองนะ กินให้หมด กินแล้วเดี๋ยวกินยาเหงื่อแตก บ่ายเดี๋ยวอาบน้ำกันเราอะ อาบน้ำฟอกสบู่ น้ำยาราด ให้ขนาดหนัก ดูสิมันจะอยู่ได้ไหมไอ้เจ้า ไอ้โควิดโคแวดเนี่ย หึ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปทิ้งนะ เดี๋ยว เดี๋ยว อีกสองสามคำ มันอิ่ม อีกสักสามคำพอเลย อีกสามคำพอ เดี๋ยวจะเอายาให้กินไง แต่กินรังนกไปได้ขวดนึงแล้ว มันต้องกินข้าวมั่งอะดอกไม้ เธอจะได้มีเรี่ยวมีแรง เสียงชักเริ่มดีแล้วเนี่ย มันเบาเจ็บยังคอ เบาไหม เบาหน่อยแล้วเนาะ
เบาหน่อย
เดี๋ยวอมยาอมตะขาบหกตัวไปอีก อ้ำ
พอ
พอเหอะ โอเค พอก็พอ ได้หลายคำแล้ว น้ำ น้ำ